บนดินแดนซึ่งเปรียบเสมือนดังหัวแหวนของกรุงรัตนโกสินทร์นั่นคือแผ่นดินที่ตั้งของพระบรมมหาราชวัง ในอดีตตรงบริเวณพระราชฐานชั้นในของพระบรมมหาราชวังกับภายนอกจะมีเส้นทางที่บรรดาขุนนางข้าราชบริพารรวมถึงสาวสันกำนันในใช้เข้านอกออกในนั่นก็คือประตูอนงคลิลาทวารใหญ่ที่เคยมีมูลดินกองโตอยู่ตรงปากประตูมูลดินแห่งถิ่นฐานตรงทวารบานนี้เคยมีเรื่องเล่าขานจนเป็นตำนานว่าเมื่อประตูอนงคลิลาเปิดออกมาจะมีบรรดาหนุ่มๆมาดักรุมเกี้ยวพาราสีสตรีชาววังที่ตรงหน้าปากประตูแห่งนี้จนทำให้เกิดมีสำนวนไทยที่ว่าเจ้าชู้ประตูดินณบริเวณที่อยู่ภายนอกประตูอนงคลิลาคือมหาสถานที่เหล่าบรรดาสาวสันกำนันในเยื้องกลายออกมาช้อปปิ้งซื้อหาสิ่งของต่างๆบริเวณซึ่งคลาคล่ำไปด้วยผู้คนจำนวนมาก ชุมชนการค้าขนาดใหญ่ของราชธานีซึ่งรู้จักกันในนามตลาดท่าเตียน
ในอดีต ท่าเตียนเป็นชุมชนการค้าที่ยิ่งใหญ่ มาตั้งแต่ก่อนการสร้างพระบรมมหาราชวังทางฝั่งซ้ายของแม่น้ำเจ้าพระยา ด้วยการคมนาคมขนส่งแต่หนหลัง อาศัยเส้นทางสายน้ำลำคลองเป็นหลัก กอบกับทิศตะวันตกของพื้นที่ท่าเตียนนั้น ติดกับเจ้าพระยามหานที จึงมีเรือมาจอดเทียบท่ากันอย่างมากมาย จนกลายเป็นจุดพักของพ่อค้าแม่ขายที่ล่องเรือผ่านไปมา จวบจนล่วงเข้ามาในสมัยรัตนโกสินทร์ บริเวณนี้คือถิ่นฐานบ้านวังของบรรดาขุนนาง ข้าราชบริพารทำให้เกิดเป็นย่านการค้า ที่บรรดาสาวสันกำนันใน ออกมาช้อปปิ้งซื้อสิ่งของต่างๆ ซึ่งเรียกกันว่า ตลาดท้ายสนม หรือตลาดท้ายวัง ตลาดแห่งราชธานี ที่ภายหลังถูกรวมเข้าด้วยกันกับตลาดท่าเตียน เป็นเหตุให้มีเรือสินค้าจากหัวเมืองนานา หมุนเวียนเปลี่ยนกันเข้ามาเทียบท่าค้าขาย จนท่าเตียนได้กลายเป็นศูนย์กลางตลาดขนส่งสินค้าทางการเกษตร ที่ใหญ่ที่สุดของกรุงเทพในเวลานั้น
ตลาดท้ายวังเนี่ยนะครับบริเวณพื้นที่ของตลาดท้ายวังก็คือตั้งแต่ช่องประตูที่เราเห็นเนี่ยนะครับ ด้านท้ายวังเนี่ยยาวมาจนถึงบริเวณที่เราเรียกว่าท่าเตียนในปัจจุบันแล้วก็ถนนท้ายวังทั้งหมดนะครับก็คือบริเวณที่เป็นตลาดท้ายวังบริเวณนี้นะครับในอดีตเนี่ยก็จะมีสองชื่อที่เขาเรียกกันหนึ่งก็คือตลาดท้ายวังสองก็คือตลาดท้ายสนมเป็นตลาดที่ ผู้คนข้าราชบริพารในวังเนี่ยจะออกมาหาซื้อสินค้ากันซึ่งแน่นอน ก็หมายถึงกลุ่มสนมสนมแปลว่า พนักงานฝ่ายสตรีที่ทำงานอยู่ในพระบรมมหาราชวังก็เมื่อเดินออกมาทางประตูด้านท้ายวังเนี่ยก็จะมาหาซื้อสินค้าที่นิยมที่สุด ก็คือดอกไม้คือในวังเนี่ย ใช้ดอกไม้เยอะมากนะครับเพราะว่าตามประตูหน้าต่างพระตำหนักพระที่นั่งต่างๆเนี่ยทุกหน้าต่างทุกประตูจะต้องมีเฟื่องอุบะต้องมีพวงมาลัยนะครับซึ่งเอาไว้สำหรับ แสดงฝีมือของแต่ละตำหนักแข่งกันบ้างหรือบางทีก็เพื่อเพิ่มความหอมในพื้นที่นะเมื่อลมพัดผ่านเฟื่องอุบะเหล่านั้นเข้ามาเนี่ยก็จะเกิดกลิ่นหอมด้านในพระตำหนักเพราะฉะนั้นสินค้าที่จำหน่ายตลาดท้ายวังในอดีตเนี่ยเป็นสินค้าชั้นดีทั้งสิ้นเลยนะครับที่อยู่ที่นี่แต่เหตุที่ต้องย้ายออกไปจากพื้นที่เนี่ยเนื่องเนื่องจากนะครับบริเวณ ท้ายวังเนี่ยก็แออัดเป็นที่สกปรกนะถึงกำแพงพระบรมมหาราชวังนะครับแล้วก็ในที่เมื่อมีการเปิดพื้นที่เพิ่มเติมขึ้นนะครับมีตลาดที่เราเรียกว่าปากคลองตลาดถัดออกไปนะครับด้านท้ายวัดพระเชตุพนก็ขยายแล้วก็โยกย้ายไปที่นู่นแทน
ชุมชนแถวนี้ก็จะเป็นพวกค้าขายเกี่ยวกับโชห่วย คือขนส่ง สบู่ยาสีฟันน้ำมันอะไรพวกนี้ คือเป็นเหมือนกับว่าขนส่งทางน้ำแห่งแรกในกรุงเทพ สินค้าจากต่างจังหวัดต้องมาขึ้นที่ท่านี้
สมัยท่าเตียนนี่เมื่อก่อนเป็นท่าเรือ ไปทางอยุธยาชัยนาทนครสวรรค์ต้องขึ้นเรือที่นี่ดังนั้นมีเรือเขียวเรือแดงไป บางบัวทองอะไรก็ต้องมาขึ้นเรือที่นี่เมื่อก่อนรถมันไม่สะดวก แล้วก็เป็นตลาดที่คึกคักมากเพราะขนส่งสินค้าไปตามริมแม่น้ำเจ้าพระยานี่แหละเนี่ยท่าเตียนเมื่อก่อนสำคัญมาก
พอต่อมาการเจริญ เข้ามาถึง เราก็พัฒนามาเป็นเรือด่วนเจ้าพระยามาเป็นอะไรเงี้ยซึ่งชุมชนของเราก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆแล้วแต่ยุคสมัยพอยุคนี้เราก็มาค้าขายกับพวกนักท่องเที่ยวทำมาหากินกับพวกนักท่องเที่ยว
หนึ่งในข้อสันนิษฐานสำคัญอันเป็นที่มาของชื่อบ้านนามเมืองท่าเตียนนั้นเชื่อกันว่าชุมชนท่าเตียนแห่งนี้ถือกำเนิดในสมัยกรุงธนบุรีโดยมีชาวยวนอพยพย้ายครัวจำนวนหนึ่งซึ่งหนีภัยไฟสงครามกบฏจากเมืองเว เข้ามาพึ่งพระบรมโพธิสมภารของสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีพระองค์จึงโปรดให้คนยวนเหล่านี้ไปตั้งบ้านเรือนอยู่นอกกำแพงพระนครฝั่งตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยาตั้งแต่บริเวณท่าเตียนไปจนถึงพาหุรัตน์โดยภูมิทัศน์ในบริเวณนี้มีความคล้ายคลึงกับเมืองฮาเตียนในประเทศเวียดนามชาวยวนจึงเรียกบริเวณที่อยู่อาศัยในแผ่นดินสยามแห่งนี้ว่าฮาเตียนเพื่อคลายความคิดถึงถิ่นฐานที่เคยพำนักพักอาศัยและต่อมาคนไทยก็เรียกชื่อเพี้ยนไปจากฮาเตียนกลายเป็นการออกเสียงสำเนียงแบบไทยๆว่าท่าเตียนดังเช่นที่เรียกขานกันอยู่ทุกวันนี้
สมัยอยุธยาเนี่ยมีหม่อมพิมเสนนะครับได้ล่องเรือมาแล้วก็แต่งนิราศเขียนระบุที่ตั้งตรงนี้ว่าบางจีนเพราะฉะนั้นจีนกับยวนเนี่ยเขาจะอยู่ด้วยกันเมื่อรัชกาลที่หนึ่งต้องการที่สร้างวังให้ชาวจีนเนี่ยย้ายไปอยู่ย่านที่เรียกว่าสำเพ็งในปัจจุบันตามพระราชพงศาวดารเนี่ยก็มีความเชื่อว่าจริงๆแล้วเนี่ย คนยวนหรือว่าคนเวียดนามเนี่ยยังอาศัยอยู่ในบริเวณนี้อยู่นะครับแต่เขาย้ายไปเมื่อไหร่เนี่ยเราไม่ทราบเลยอย่างไรก็ตามใกล้ๆกับบริเวณท่าเตียนเนี่ยตรงบริเวณบ้านหม้อเนี่ยนะครับก็มีมีวัดยวนวัดหนึ่งตั้งอยู่อย่างน้อยตั้งแต่รัชกาลที่สามแล้วก็คือวัดทิพวารีวิหารหรือว่าวัดกามโลยีในภาษายวนนะครับก็เป็นวัดยวนเก่าแก่ก็อาจจะสืบไปได้ว่ามันน่าจะเกี่ยวพันกับคนยวนในประเทศไทยโดยเฉพาะที่เคยอยู่ที่ท่าเตียนนี้ซึ่งสันนิษฐานว่าเดิมเรียกว่าย่านฮาเตียนแล้วก็คนไทยเนี่ยอาจจะแผลงพูดไม่ชัดก็ฮาเตียนฮาเตียนกลายเป็นท่าเตียนไปนะครับเนื่องจากอยู่บริเวณเป็นท่าเรือด้วยแล้วก็เรียกตัวเองว่าพวกฮาเตียนด้วยนะครับ
ปมปริศนาเรื่องที่มาของชื่อท่าเตียนซึ่งถูกเรียกเพี้ยนมาจากเมืองฮาเตียนยังคงวนเวียนอยู่คู่กับถิ่นฐานบ้านเมืองริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาแห่งนี้จนกลายเป็นตำนานที่มีชีวิตยืนยาวเหนือกาลเวลามานานนับร้อยปี แต่วิถีชีวิตของชาวยวนที่เดินทางจากเมืองฮาเตียนมาสร้างบ้านแปลงเมืองอยู่ยังท่าเตียนแห่งนี้กลับถูกสายธารแห่งกาลเวลาโถมซัดกระจัดกระจายจนสิ้นชาติกลืนพันธุ์และรวมกันเป็นคนชาติไทยไปจนแทบหมดสิ้นแล้ว